สวัสดีครับลูกค้าอันนี้เฮียต้อยก็จัดชุดใหม่นะ เป็นสองคูณสี่นะใครชอบเบสหนักๆก็ต้องชุดนี้เลยสองคูณสี่เอ่อ บี วี สิบห้านะเสียงกลางสิบสองครับสองคูณสี่ก็หมายถึงว่าเบสนี่สี่ใบนะแล้วเสียงกลางก็สองใบนะรุ่น บี วี นะเบสก็จะกระแทกนุ่มและลึกนะถ้าลูกค้าชอบเบสหนักๆก็ต้อง บี วี เลยนะ power ก็ จะเป็นสองตัวนะเป็นสเตอริโอนะทำสเตอริโอก็ได้นะทำเป็นสเตอริโอก็ได้แยกแยกเบสแยกกลางไปเลยนะ power ตัวบนก็แยกกลาง power ตัวล่างก็เป็นเบสนะตู้เนี่ยมันเป็นรุ่น บี วี นะลูกค้าตู้ตู้เฮียต้อยใช้ไม้ยี่สิบมิลนะลูกค้าไม้เนื้อแข็งนะไม้ไม้เนื้อแข็งป๊อกๆเลยฮะ เนี่ยเป็นไม้ยี่สิบมิลตัวนี้ฮะลูกค้าเป็นไม้เนื้อแข็งนะแต่ว่าไม้เฮียต้อยใช้ไปให้ให้โรงงานเขาเคลือบมานะเคลือบข้างละสองมิลดอกเฮียต้อยเฮียต้อยใช้เป็นแบรนด์นากาชินะเป็นโครงปั๊มกระดาษแข็งแม่เหล็กก็หนึ่งร้อยหกสิบมิลห้าร้อยวัตต์เต็มฮะลูกค้าเป็นแบรนด์นากาชิข้างหน้านี่ก็เป็นตะแกรงเหล็กนะลูกค้าเหล็กหนาๆเหล็กก็เหล็กรูหกเหลี่ยมนะลูกค้าหนา ศูนย์จุดแปด เห็นไหม เหล็กเฮียต้อยใช้รูหกเหลี่ยมนะเป็นแบรนด์นากาชิหนา ศูนย์จุดแปด นะลูกค้าหนาๆส่วนข้างหลังก็เป็น Speakon นะ Speakon สองรูอย่างข้างหลังด้านนี้เป็น Speakon นะลูกค้า จะเป็น Speakon สองรูนะถ้าลูกค้าซื้อซื้อชุด หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย ไปแล้วเนี่ยมี power มีเบรกไปแล้วเอ่อมี power มี pre แล้วมีตู้ตู้ตู้เบสสองใบเสียงกลางสองใบพร้อมสายเลยนะลูกค้ามาเพิ่มทีหลังได้นะก็ลองก็ขอขอแฟนดูขอขอสีภรรยาดูนะว่าเออมันมีความสุขฮะก็ก็ขอขอแฟนมาซื้อมีความสุขดีฮะฟังเพลงอยู่บ้านส่วนใหญ่ก็ลูกค้าก็ชวนแฟนมา ก็ตกลงกันไม่ได้แฟนก็ ไม่เออบอกว่าเออประหยัดมั่งไอจะไม่เอานะพอเฮียต้อยคุยนะ พอเฮียต้อยคุยให้นะ แฟนลูกค้าส่วนใหญ่โอเคหมดเลยฮะร้อยร้อยทั้งร้อยมาให้เฮียต้อยคุยไม่หรอกลูกค้า เฮียต้อยจะคุยกับแฟนนะแฟนผู้หญิงอ่ะ จะคุยด้วยเหตุผลนะ ส่วนใหญ่เฮียต้อยจะคุยเหตุผล ให้ให้เขาฟัง เขาฟังว่าเออเอออย่างอย่างอย่างสามีซื้อไปเนี่ยอยากได้ ก็ให้เขาไปเถอะเพราะว่าดีกว่าเขาไปเที่ยว เขาอยู่ฟังให้ฝากฟังเพลงอยู่กับบ้าน ฟังเพลงอยู่บ้านมีความสุขดีกว่าเขาจะออกไปเที่ยวหาเพื่อนข้างนอกไปกินเหล้าข้างนอกอยู่กับบ้านมันก็ความสุขของเขานะเราก็รักกันคนเรารักกันนะก็ต้องก็ส่วนใหญ่เฮียต้อยจะพูดแนวนี้นะก็แล้วก็ให้ให้ลูกค้าตัดสินใจเองให้แฟนเขาตัดสินใจเองส่วนใหญ่ก็แฟนเขาก็ตัดสินใจให้ทุกตัดสินใจตามที่เฮียต้อยบอกทุก ทุกคนละฮะทุกเจ้าเลยครับลูกค้าอย่างผู้พี่ผู้ชายน้องผู้ชายนะ ก็ชอบซื้อแยกชิ้นแยกชิ้นเฮียต้อยว่ามันแพงนะซื้อทีละชิ้นน่ะอย่างชุดหนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยน่ะลูกค้ามาซื้อทีละชิ้นทีละชิ้นก็ มันก็ไม่ใช่หมื่นหมื่นห้าพันเก้าร้อยมันก็จะเป็นหมื่นเจ็ดหมื่นแปดไปแล้วลูกค้า แต่เฮียต้อยก็แนะนำแฟนฮะศรีภรรยาเขาให้ให้ซื้อเป็นชุด มันก็จะทุกคุ้มฝ่าถูกฝ่านะเพราะเฮียต้อยจะแนะนำในในทางที่ถูกต้องนะให้ทางลูกค้าประหยัดนะลูกค้า ส่วนใหญ่นะร้อยทั้งร้อยอ่ะศรีภรรยาก็ ศรีภรรยาของลูกค้านะฮะ ก็โอเคกับแบบจัดชุดร้อยทั้งร้อยเลยเอาแบบจัดชุดหมดนะเพราะว่านะเพราะว่า เฮียต้อยทำสี่คูณสี่อยู่นะเป็นดีเป็นรุ่น ดี เค Music นะเฮียต้อยนามสกุลดวงแก้วนะเฮียต้อยชื่อจิรวัฒน์ดวงแก้วเป็นรุ่นนะสามหกหนึ่งหกนะเป็นรุ่นที่ขายดีฮะเพราะว่าเฮียต้อยทำเองนะไปผ่านมอกมาด้วยผ่านเพราะว่าของเฮียต้อยมีมอกนะสองตัวเนี้ยก็ก็ตัวเดียวกันฮะวัตต์เท่ากันนะพันคูณพันเต็มนะขาดก็ไม่ได้เกินก็ไม่ได้ขับสิบห้าได้สี่ใบนะเฮียต้อยรับประกันเลยนะ ทางบริษัทนะก็ที่รับประกันเลยขับสิบห้าได้สี่ใบรับประกันหนึ่งปีด้วยนะของเฮียต้อยรับประกันหนึ่งปีข้างหลังมีพัดลมนะข้างหลังมีพัดลมเป็นเป็น power กลางแจ้งนะลูกค้าส่วนปีนี่ก็เป็นของ ดี เค Music เหมือนกันนะก็เล่นบลูทูธได้บลูทูธก็กดไปที่โหมดนะโหมดกดลูกค้าก็ตั้งค่า ตั้งค่า บี ที Sticker บี ที Speaker ก็จะขึ้นมาลูกค้าก็เชื่อมต่อเลยพอเชื่อมต่อเลยปุ๊บ ไอ้ไอ้คำว่าที่ตัวหนังสือ บี ที ตัวหนังสือบลูทูธอ่ะก็จะขึ้นมาขึ้นมาแล้วก็จะหยุดนะ ถ้าลูกค้าจะใช้การ์ดใช้ ยู เอส บี ก็เล่นได้นะก็ก็เล่นได้สองระบบนะ ส่วนด้านนี้ก็เป็นไมค์นะจากจากปุ่มที่ Echo นะตัวนี้ปุ่ม Echo Echo ไปนี่ก็เป็น volume ไมค์ทั้งหมดนะเสียงกลางเสียงแหลมเสียงเบสเนี่ยก็ลูกค้าก็ปรับนะแต่สองสองตัวนี้นะลูกค้า volume สองตัวนี้ก็เป็นเบสก็เป็นไมค์นะไมค์ไมค์ตัวที่หนึ่งนะไมค์ตัวที่หนึ่งอันนี้ถ้าเราเล่นไมค์ตัวที่สองก็ volume ตัวที่สองนะอันนี้ก็เป็นเสียงเบสนะเบสอันนี้กลางกลางกลางแหลมนะอันนี้ก็เป็น Echo ตัวนี้เป็น Echo นะภาษาอังกฤษก็มีบอก Echo นะส่วนปุ่มตัวนี้ก็เป็น balance นะ balance ซ้ายฝา balance ซ้ายฝานะส่วนปุ่มใหญ่นี่นะลูกบิดลูกบิดตัวใหญ่นี่ก็จะเป็น master master ก็คือคืออะไร master ก็คือควบคุมเสียงทั้งหมดนะนะควบคุมเสียงทั้งหมดแล้วทั้งไมค์ทั้งทั้งทั้งเสียงเพลงทั้งเสียงคนร้องนะควบคุมทั้งหมดเลยเสียงดนตรีนะแล้วก็เทียต้าก็แนะนำให้เอาไว้ที่ตรงกลางก่อนก็ได้ แล้วสองปุ่มสามปุ่มนี่ก็เป็นเบสลูกค้าก็ปรับเอาชอบเบสลึกชอบเบสนุ่นๆชอบเบส loudness แล้วก็ปรับฮะแต่แนะนำให้เดต้าก็แนะนำไว้ไว้กลางก่อนนะสามปุ่มนี้นะนะก็คือปุ่มนี้นะครับปุ่มปุ่มนับจากปุ่มที่ปุ่มฝามือสุดนะมาที่หนึ่งที่สองที่สามเนี่ยปุ่มที่จะต้อยชี้นะ ก็อันนี้ก็เป็นเสียงกลางนะเสียงกลางลูกค้าก็เอาปรับไปที่กลางก่อนก็ได้ อันนี้เป็นเสียงแหลมฮะเสียงแหลมแหลมจรวดนะฮะอันนี้เป็นเสียงแหลมฮะลูกค้าก็ปรับไปที่กลางก่อนแล้วแล้วเดี๋ยวลูกค้าค่อยปรับทีหลังคือ volume ตัวสุดท้ายเนี่ย volume ไอ้ volume ตัวนี้นะก็คือเป็น volume volume ตัวที่เพิ่มเสียงฮะเพิ่มเสียงเสียงฮะปรับเสียงฮะเสียงดังดังจะเอาดังแค่ไหนลูกค้าก็ปรับฮะเพราะว่าเราเราปรับตัวแม่ไว้ที่กลางนี่แล้วเราก็มาปรับที่ตัวลูกเอาก็เรียกพูดเป็นภาษาชาวบ้านแล้วกันเป็นที่ตัวลูกนะเดี๋ยวต้อยรับประกันเรื่องเครื่องฮะหนึ่งหนึ่งปีนะลูกค้าลูกค้าปรับไปเลยไม่ต้องกลัวนะ แต่ว่าดอกลูกค้าต้องระวังเรื่องดอกหน่อยถ้าลูกค้าไปปรับ power สุดๆนะนะระวังเรื่องดอกดอกถ้าดอกขาดอะไรเฮียต้อยไม่รับประกันเรื่องดอกนะลูกค้าเเรื่องดอกนี่ก็ซื้อถ้าซื้อซื้อเปลี่ยนก็ได้เลยฮะเพียงแค่ไม่ไม่ถอดไม่ยากนะถอดน็อตแล้วทางทางทางบริษัทเราก็จะส่งทางขนส่งนิ่มเอ็กเพรสไปให้นะเก็บฟรีเก็บเงินปลายทางนะลูกค้าสะดวกสบายฮะเดี๋ยวนี้เฮียต้อยก็แนะนำลูกค้าอย่างว่าถ้าเกิดขาด ก็ลูกค้าก็ไปเปลี่ยนไว้เนี่ย เปลี่ยนไว้ตามในในตัวจังหวัดก็ได้ฮะไปเปลี่ยนก็ได้อะไรก็ได้แต่ว่า ทางในตัวจังหวัดเนี่ยทางส่วนใหญ่ทั่วๆไปนะ อย่างเฮียต้อยก็มีความรู้เรื่องช่างนะ ทั่วๆไปเนี่ยอย่างไว้ไว้ที่ติดมาจากดอกเนี่ยมันก็จะเป็นของแท้นะเป็นมันจะออกเป็นทองแดงทองแดงที่พันพันไว้เนี่ยมันออกเป็นสีทองแดงเลยนะเป็นทองแดงแท้เลยนะแล้วขดลวดจะเต็ม แต่ลูกค้าที่ไปเปลี่ยนเปลี่ยนมาที่มันขาดมันพังพังที่ขาดที่ขาดเปลี่ยนแล้วก็ขาดอีกทองแดงที่ไว้ลูกค้าต้องสังเกตดูนะมันจะออกสีฟ้าฟ้า นี่คือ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 เฮียต้อยเป็นช่างนะเป็นช่างก็อยากแนะนำลูกค้าในทางที่ถูกต้องเท่าที่เฮียต้อยมีความรู้นะก็จะออกสีฟ้าฟ้าอันนั้นก็คือไม่ใช่ทองแดงเต็มนะแต่ลูกค้าก็ไปเปลี่ยนมันก็จะขาดได้บ่อยๆไปเปลี่ยนทิ้งสองร้อย สามร้อยมันก็จะถูกนะสองร้อย สามร้อยลูกค้าเปลี่ยนสองครั้งค่าเสียเวลาก็ซื้อดอกได้ตรงละนะลูกค้าลองคิดตรงนี้ดูนะถ้าลูกค้าไปขาดสองครั้งเนี่ยลูกค้าไปเปลี่ยนไว้ลูกค้าเสียเวลาถอดเสียเวลาเดินทางไปในตัวจังหวัด นะ ลูกค้า ซื้อดอกจากเฮียต้อยเนี่ยได้หนึ่งตัวแล้วโดยได้ของแท้นะลูกค้าครับนะเฮียต้อยก็จะให้ความรู้แต่ให้ลูกค้าตัดสินใจเองนะก็ลูกค้าต้องสุดท้ายแล้วลูกค้าต้องตัดสินใจเองเฮียต้อยก็จะได้แนะนำได้ได้อย่างเงี้ยนะลูกค้าลองเขาเรียกว่าเสียน้อยเสียยากลูกค้า ลูกค้าชอบเสียงเบส เอ่อชอบเสียงเบสออก มากๆออกแรงๆลึกๆลูกค้าก็ต้องอย่างนี้เลยฮะเป็นสี่คูณสองแต่เฮียก็เข้าใจลูกค้านะเฮียเฮียก็เป็นชอบฟังเพลงเหมือนกันนะมันจะมีความสุขฮะถ้าเรา เราได้ยินเสียงเบสออกมาเยอะ เราชอบนะแล้วลูกค้าบางคนเขาชอบเสียงเบสเยอะ นุ่มทั้งนุ่มทั้งลอยทั้งลึกทั้งเบสกระแทกตัวนี้เลยฮะ บี วี เลยนะ บี วี ที่รถแห่เขานิยมก็ใช้กันนะตัวนี้เลยฮะลูกค้าเข้าใจนะลูกค้ามีความสุขเลย ลูกค้ามี power หนึ่งตัวปีหนึ่งตัวอยู่แล้วนะเป็นสองคูณสองอะตู้เบสสิบสองใบนะเสียงกลางสองใบสิบสองนิ้วนะ พร้อมสายพร้อมเปิดเลยฮะพร้อมสายสเปคคอนนะลูกค้าไปถึงพร้อมเปิดก็หมื่นห้าพันเก้าร้อยแต่ลูกค้าจะเพิ่ม จะเพิ่มเป็นสี่คูณสองเนี่ยลูกค้าต้องเพิ่มเพิ่ม power อีกหนึ่งตัว เพิ่ม power อีกหนึ่งตัวเพื่อว่าเอา power ตัวเนี้ยมาขับเสียงกลางเสียงกลางก็ได้เสียงเบสก็ได้ฮะเพราะว่า power จะต้องใช้ตัวเดียวกันฮะก็ราคา สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ นะ ลูกค้าก็จะมาเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะขับกลางก็ได้ขับเบสก็ได้ก็ลูกค้าก็เพิ่มไปอีกตัวนี้ไปเพิ่มไปขับเสียงกลางก็ได้ขับเสียงเบสก็ได้คือตัวเดียวกันนะนะ ก็ power ก็คือตัว สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ อย่างของเฮียต้อย เอ่อ power ก็คือสิบห้านิ้วของปั๊มนะได้สี่ใบ ลูกค้ามีตู้ของใครก็ได้ฮะก็ให้เป็นให้เป็นสิบห้านิ้วของปั๊มอ่ะของเฮียต้อยก็ขับได้อยู่แล้วนะเป็นของยี่ห้ออื่นก็ได้ไม่เป็นไรก็ power ตัวนี้มันขับได้ขับขับของปั๊มนะของปั๊มบอกก่อนนะได้สี่ใบอยู่แล้วสิบห้านิ้ว แต่เฮียต้อยมาขับเสียงกลางได้เหมือนกันก็เฮียต้อยใช้ตัวเดียวกัน อย่างลูกค้าก็ลูกค้าก็ต้องมีมีสองสองคูณสองอยู่แล้วลูกค้าก็ต้องถ้าอยากชุดนี้ลูกค้าก็ต้องเพิ่มตู้อีกสองใบ ตู้อีกสองใบก็คือว่าใบละ สองสองพันหกเก้าสิบลูกค้าต้องเพิ่มอีกสองใบนะใบละสองพันหก สองพันหกเก้าสิบก็ฟรีค่าขนส่งเหมือนกันเก็บปลายทางนะลูกค้าพร้อมดอกเลยฮะลูกค้าพร้อมไปถึงก็เปิดได้เลยฮะ เอ่ออย่างเฮียจะบอกราคา แยกชิ้นให้นะเพราะว่าเฮียบอกไปแล้วอย่างปียังไม่ได้บอกปีก็ ปีนี้คือมีสิ่งถ้าตัวละ สองพันสองร้อยเก้าสิบ นะฟรีค่าขนส่งเก็บปลายทางนะอย่าง power ก็บอกไปแล้วนะ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ เก็บเอ่อเก็บปลายทางนะฟรีค่าขนส่งเหมือนกัน อย่างตู้ตู้ลูกค้าซื้อเพิ่มนะถ้าลูกค้ามีดอกอยู่แล้วลูกค้าซื้อตู้เปล่าก็ได้นะเฮียต้อยขายหมดละ แต่ตัวเฮียต้อยไม่ขายนะลูกสาวเขาไม่ขายหรอกเขาห่วงก็จะตาย ก็เป็นตู้คางหมูนะสิบสองนิ้วคางหมูตู้เปล่านะตะแกรงเหล็กเฮียต้อยก็จะต่อต่อสเปคคอนให้เลยนะทุกอย่างลูกค้าไปถึงก็ต่อได้เลยนะสายเสือเฮียต้อย มีไปให้หมดพร้อม ซี สามจุดสาม ตัวหนึ่งนะลูกค้าไปต่อเข้าเสียงแหลมได้เลยสเปคคอนก็ข้างหลังเนี่ยลูกเฮียต้อยก็ต่อยึดให้เสร็จเรียบร้อยหมดเลยนะตะกงตะแกรงน็อตเน็ตเฮียต้อยก็ให้ไปนะเอาไปยึดยึดยึดดอกถ้าลูกค้ามีมีมีดอกอยู่แล้วนะลูกค้าซื้อตู้เปล่าก็ใบละพันสามนะลูกค้าฟรีค่าขนส่งเก็บปลายทางถ้าลูกค้าจะซื้อทั้งชุดพร้อมเปิดนะทั้งพร้อมดอกเลยนะ พร้อมดอกเลยนะลูกค้าก็พร้อมดอกเลยก็ไปถึงก็เปิดได้เลยนะดอกเฮียต้อยใช้สิบสองนิ้วนะเป็นแบรนด์นากาชินะดอกเป็นแบรนด์นากาชิกระดาษกระดาษแข็งนะเป็นโครงปั๊มนะโครงปั๊มนะก็ดอกดอกสิบสองนิ้วก็สามร้อยวัตต์นะลูกค้าดอกสามร้อยวัตต์สามร้อยวัตต์นี่ก็สามร้อยเต็มนะไม่ใช่ไม่เต็มนะของเฮียต้อยเป็นมันมีมอกมอกคือตัวนี้เลยฮะมอกตัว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 ของเฮียต้อยเนี่ยจะเป็นตัว อันนี้ก็คือมอกนะกลมๆนะลูกค้าเป็นเป็นหมายเลขนี้เลยฮะก็แหลมหก หกจุดห้านะที่งานวัดเขาใช้กันนะงานวัดรถแห่เขาใช้กันนะแม่เหล็กจะร้อยห้าสิบห้ามิลแม่เหล็กใหญ่ๆนะสิบสองนิ้วคางหมูก็อยู่ที่พันพันแปดเก้าสิบนะลูกค้าฟรีค่าขนส่งเก็บปลายทางนะแต่ไม้ของเฮียต้อยใช้ไม้สิบหกมิลเป็นไม้เนื้อแข็งก็อย่างลูกค้าจะเอาขาตั้ง ขาตั้งตั้งตู้นะ ขาตั้งตู้เนี่ยของของเฮียต้อยเนี่ยก็ก็อยู่ที่คู่หนึ่งพันสี่นะ คู่หนึ่งพันสี่นะลูกค้าสังเกตไหมทำไมคู่หนึ่งเฮียต้อยต้องขายพันสี่เพราะว่าเหล็กเนี่ย เหล็กของเฮียต้อยนะเนี่ยมันเป็นเหล็กหนานะ เฮียต้อยต้องขายคู่พันสี่นะขายถูกกว่านี้มันก็ไม่ก็ไม่ได้มันเป็นของเฮียต้อยต้องมีของมีคุณภาพ เนี่ย มันเป็นเหล็กหนานะลูกค้าลูกบ่งลูกบิดนี่แข็งแรงหมดนะก็เนี่ยเป็นเหล็กหนานะที่ต้อยรับประกันเรื่องเรื่องตั้งโต๊ะสิบห้านิ้วสบายสบายฮะสิบห้านิ้วได้สบายสบายนะลูกค้าเป็นเหล็กหนาเฮียต้อยขายคู่ละพันสี่นะฟรีค่าขนส่งนะลูกค้าเก็บปลายทางลูกค้ามีดอกอยู่แล้วมีดอกสิบห้าอยู่แล้วก็จะขอซื้อตู้เปล่าเฮียต้อยก็ได้นะก็เฮียต้อยก็ ก็มีมีให้พร้อมนะก็ทั้งตะแกรงเหล็ก เป็นป้ายนากาชิโลโก้นากาชิก็ติดไปให้นะกับเป๊กกล้องข้างหลังก็ต่อไปให้ พร้อมสายดำดำแดงเลยนะ สายสายไฟนะ ต่อไปให้เรียบร้อยเลยนะ ไปถึงลูกค้าก็ไปเชื่อมต่อดอกของลูกค้าที่มีอยู่แล้วนะ ลูกค้าซื้อตู้เปล่าไปเลย ซื้อเปล่าซื้อซื้อซื้อตู้เปล่าไปก็ใบละพันแปดนะลูกค้าพันแปดก็ฟรีค่าขนส่งเหมือนกันฮะเก็บเงินปลายทางนะลูกค้าก็นะลูกค้าซื้อซื้อตู้ลูกค้าลูกค้ามีดอกอยู่แล้ว ลูกค้าก็ซื้อตู้เปล่าก็ได้นะ ไม่ไม่เป็นไรจะต้อยขายหมดซื้อใบนึงก็ขายนะ